สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกว่าตอนนี้ก็มีการส่งเสริมนะครับธกส.ที่จะให้ข้าราชการหรือ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับออกมาซื้อ ที่ดินแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมผมว่าก็เห็นด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ก็ยังมีก่อนหน้าที่จะรัฐบาลจะออกมาส่งเสริมเนี่ยก็มีนะครับ ก็ส่วนใหญ่คนที่ทำที่เป็นประกอบอาชีพครูนะครับประกอบอาชีพเป็นข้าราชการนะครับตำรวจทหาร เขาก็ หน่วยพิทักษ์รักษาป่าเนี่ยเขาก็ มีเวลาว่างเขาก็มาทำอาชีพที่เป็น ปลูกผักปลูกผลไม้นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับและที่สำคัญก็มีคนสอบถามผมเข้ามาในฐานะที่ร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาทุกสาขาเราเปิดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเปิดทุกวันก็ เขาสอบถามมาว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับจริงๆแล้วการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับผมมองดูว่าการใส่ปุ๋ยเราควรจะใส่ทีละน้อยๆแล้วก็บ่อยๆครั้ง เป็นไปได้ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ดีนะครับธรรมดาเราใส่สมมติเราใส่ เดือนละ ครึ่งกิโลนะครับแต่ว่าผมว่าเปลี่ยนมาเป็น เดือนละสักอาทิตย์ละ ครั้งแต่ว่าแบ่งใส่นะครับสมมติว่าเป็น ต้นใหญ่ก็ เดือนละ1กิโลเราก็มาแบ่งใส่เป็นอาทิตย์นะครับก็จะดีขยันใส่บ่อยๆแล้วก็การสูญเสียก็จะ ไม่เยอะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราแบ่งใส่ปุ๋ยเราใส่น้อย ใส่บ่อยเนี่ยนะครับใส่ ปลายทรงพุ่มนะครับเคล็ดลับคือเราใส่ปลายทรงพุ่มปุ๋ยจะมีอยู่2แบบนะครับปุ๋ยที่เม็ดเดียวจะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับถ้าเกิดว่าเขาเรียกปุ๋ย compound นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปุ๋ย bulk ก็คือใช้แม่ปุ๋ยสมมุติว่าเป็นสูตร หน้าสูงหลังต่ำนะครับอย่างเช่น 25 33 ถ้าเกิดตัวแรกก็จะเป็นกลุ่มที่จะเป็นบำรุงใบนะครับ ฟอสฟอรัสก็จะเสริมสร้างการ เติบโตของลำต้นและก็ระบบรากนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็น โพแทสเซียมนะครับก็จะสะสมกลุ่มคาร์บอนนะครับก็จะทำให้เนื้อไม้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับอย่างเงี้ยเราก็แบ่งใส่กันได้ฉะนั้น ก็เห็นดีด้วยนะครับเพราะอะไรถ้าเกิดว่าบ้านเราเป็นสังคมเกษตรอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพจริงๆเนี่ยคนก็ชอบปลูกนะครับผมเห็นในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ย่านชาน แถวข้างๆกรุงเทพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างรั้วหรือว่าข้างบ้านนะครับเขาก็ปลูกกัน ก็ถือว่ามาถูกทางในหนึ่งนโยบายนะครับ ก็เห็นด้วยนะครับ ก็พี่น้องที่อยากจะปลูกก็ถือว่าใน5ปีแรกเขาก็จะให้ดอกเบี้ย ต่ำด้วยนะครับแต่ว่าก็ ผมเห็นด้วยว่ามันต้องลดกว่านี้นะครับลดแค่นี้ก็น่าจะไม่พอนะครับมันต้องเหมือนกับที่เราจะซื้อบ้านเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณ เหมือนซื้อที่ดินเหมือนซื้อบ้านอย่างเงี้ยจะดีนะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เอามาซื้อที่ทางการเกษตรนะครับเพราะอะไรจะได้ เพิ่มมูลค่าทางการเกษตรด้วยแล้วคนที่เขาประกอบอาชีพ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับก็จะมีเวลาว่าง เพราะอะไรเครียดกับงานก็เยอะแล้วนะครับผมเห็นพนักงานอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น อาชีพที่อยู่เป็นพนักงานบริการอย่างธกสเนี่ยต้องคนไปใช้บริการเยอะก็จะบ่นๆกันนะครับว่าพนักงานพูดไม่เพราะบางละโน่นนี่นั่นนะครับ ก็เขาเครียดจากการทำงานถ้าเกิดว่ามีโครงการแบบนี้มาแต่ว่าผมแนะนำให้ ลดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่แค่ MRR -2 เนี่ยผมว่าไม่น่าจะพอนะครับถ้าเกิดว่าเอามันเหมือนกับ ที่ดินที่เป็นธอสเลยก็คือประมาณร้อยละ เหมือนกับ ให้กับ SME ก็ได้นะครับประมาณร้อยละ3เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ร้อยละ1ไปเลยนะครับเพราะว่าส่งเสริมให้กับ คนที่เขาเครียดกับการทำงานได้มา ทำเกษตรจะได้ ลดสภาวะความเครียดด้วยนะครับยิ่งบ้านเราเนี่ย IQ ก็เยอะแต่ว่า EQ เนี่ยก็ต้องเสริมสร้างเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็บอกพี่น้องที่ทำเกษตรอยู่แล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถจะดูแลเรื่องของการดายหญ้านะครับการใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ตรวจ แปลงว่าต้นเขาเป็นยังไงยิ่งช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่คนที่เขาเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเขาก็จะไปดูแล มะม่วงเพราะมะม่วงกำลังออกดอกออกช่อมีลูกแล้วนะครับก็แนะนำให้ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทานมะม่วงอกร่องนะครับหรือเอามะม่วงน้ำดอกไม้หรือตระกูลลูกใหญ่ๆนะครับลูกละกิโล4 3 4 กิโลนะครับ เราก็ควรห่อนะครับ ปรึกษาเข้ามาได้นะครับว่า พันธุ์ไหนอย่างอกร่องเนี่ยแล้วแค่18 คูณ 20อย่างเงี้ยก็เหลือแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกใหญ่ๆอย่างเช่นโชคอนันต์อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องใช้ลูกขนาดใหญ่เราต้องรีบห่อนะครับถ้าเกิดลูกมันหลายลูกเกินไปเราก็ต้องเลือกลูกที่สมบูรณ์ที่สุด ห่อไว้ไม่น่าจะเกิน 1-2 ลูกนะครับ ก็ฝากสนับสนุนโครงการนี้แต่ควรที่จะลดอัตราดอกเบี้ยให้ลงต่ำกว่านี้แต่จริงๆผมไม่ได้เป็นนี่นะครับผมเป็น คนที่ทำร้านเกษตรแต่ก็ดีใจนะครับที่รัฐบาลให้ความสำคัญเพราะว่าไปอุดหนุนอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้วนะครับราคามันสำปะหลังก็ช่วยไม่ได้เพราะตลาดโลกมันเป็นอย่างนี้นะครับจะไปทำเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ มันก็มีเพดานนะครับเพราะว่า ร้านที่เป็นร้าน ทำอาหารสัตว์ก็ไม่อยากอาศัยวัตถุดิบภายในประเทศนะครับเขาก็อยากจะ ไปใช้วัตถุดิบจากต่างประเทศราคามันถูกกว่าแล้วก็ใช้ระบบ GMO นะครับเพราะว่าถ้าเกิดต่างประเทศเนี่ยก็ใช้ระบบ GMO ตัดต่อพันธุกรรมแต่สามารถเอาเข้าได้นะครับฉะนั้นบ้านเราก็เหมือนเกลียดตัวกินน้ำแกงเหมือนคล้ายๆเกลียดปลาไหลแต่ว่าก็ยังซดน้ำแกงนะครับบ้านเราก็นำเข้ามาเป็นอาหารเด็กๆเนี่ยนะครับหรือเอามาทำเป็นซอสถั่วเหลือง ก็ยังใช้พืชตัดต่อพันธุกรรมนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดมาให้ยิ่งไม่หนักกว่านั้นถ้าเกิดว่าเป็นการส่งเสริมให้มีการผูกขาดทาง เมล็ดพันธุ์ซึ่งผมในนามของห่วงโซ่หนึ่งนะครับของการ ขายนะครับ เมล็ดพันธุ์เนี้ยผมก็ไม่อยากจะให้มีพืชตัดต่อพันธุกรรมนะครับเพราะอะไร เพราะแค่นี้ก็เกษตรกรก็เดือดร้อนจะแย่อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าให้มาผูกขาด เรื่องของการจด อนุสิทธิบัตรซึ่งเอาเมล็ดพันธุ์ที่ปู่ย่าตายายมาก็เยอะอยู่แล้ว ครับก็เลยส่งเสริมนะครับว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกนะครับเพราะอย่างนั้นผมกลัวว่าคนจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่า จะไปกู้ธกส.มาแล้วให้กู้ลบแค่2เนี่ยผมว่าก็น่าจะลำบากนะครับต้องลดลงอีกไม่เหมือนกับร้อยละ3หรือไม่ร้อยละ2หรือร้อยละ1ไปเลยนะครับใน3ปีแรกใน5ปีแรกอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็อยากให้พี่น้องที่เป็นเพื่อนข้าราชการหรือจะเป็น พี่น้องรัฐวิสาหกิจนะครับที่ทำเกี่ยวกับไฟฟ้าประปาอย่างเงี้ยนะครับเขาได้มีผ่อนคลายเพราะบางทีให้คนบ่นเยอะนะครับว่าพนักงาน ไฟฟ้ามั่งธกส.นู่นนี่นั่นมั่งนะครับ ก็เขาเครียดเนาะเขาบริการ คนจำนวนมากเขาก็บ่นด่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ทุกวิชาชีพนะครับพยาบาลของรัฐเนี่ยก็เจอนะครับ ใบที่ร้องเรียนก็เต็มตู้ไปหมดอย่างเงี้ยนะไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเขาออกก็เขาว่าไงครับก็เขาก็บอกว่าบุคลากรไม่พอนะครับมันก็ ทำให้ เสียโอกาสในการพัฒนาเนาะแต่ก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เวลาเราจะสอนให้เราเรียนรู้ได้หลายๆอย่างนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจทั้ง รัฐบาลทั้ง พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าพี่น้อง ข้าราชการนะครับตำรวจทหารทุกคนแล้วกันนะครับก็ ลองหาเวลานะครับมาปลูกสวนทำเกษตรดูนะครับและท่านก็จะ ผ่อนคลายนะครับเป็นกำลังใจครับ